สวัสดีครับพบกับรายการเสียงจากสื่ออาสาอปมชคุยข่าวนะครับทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี
สภ.เมืองปัตตานีค่ะ
ครับ
ผู้กำกับสภ.เมืองปัตตานีนะคะได้กำชับ เน้นย้ำให้กำลังพลเตรียมความพร้อมขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะแล้วก็ในเรื่องราวของการตรวจสอบบุคคลยานพาหนะ
ครับ
รถ เฝ้าเฝ้าระวังและ
เฝ้าระวังรถต้องสงสัย
ใช่ค่ะเราต้องสงสัยให้กับ
ครับ
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะที่
ครับ
ปฏิบัติศาสนกิจแล้วก็มาซื้อข้าวปลาอาหารในช่วงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้นะคะค่ะ
ครับ ครับ
ท่านได้กำ กำชับเน้นย้ำนะคะให้กำลังพลนะคะได้เตรียมความพร้อมนะคะในการปฏิบัติหน้าที่นะคะในเรื่องราวของบริเวณที่จุดตรวจจราจรแยก
ครับ ครับ
แยกในอำเภอเมืองนะคะก็คือแยกกรุงไทยถนนยะรังอำเภอเมืองปัง จังหวัดปัตตานีนะคะ
ครับ
โดย พลตำรวจเอกเจฟฟรีย์นะคะ
ครับ ไศลมานกุลนะครับผู้กำกับการสภ.เมืองปัตตานีครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังได้กล่าวว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีเองลดลงอย่างต่อเนื่องครับซึ่งส่งผลให้ พี่น้องประชาชน ด้วยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับที่มีการปฏิเสธความรุนแรงรวมถึงยังได้รับความร่วมมือจากผู้นำศาสนาในการสร้างความเข้าใจให้กับ และก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนด้วยเราจะเห็นได้ว่าช่วงหลังๆนี้สถานการณ์ในพื้นที่นะครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีการเขาเรียกนะมี มีก็เรียกเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นอ่าเรื่องเกี่ยวกับ อ่าเขาเรียกอะไรเศรษฐกิจหรือว่า
ก็ดีขึ้น
อ่ารายได้รายลดการการ อะไรก็เรียกเป็นเป็นคุณภาพชีวิตแล้วก็ของพี่น้องประชาชนก็ดีขึ้นที่ตามมาเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของอ่าการค้าขาย
ครับ ครับผม
ข้าวปลาอาหารแล้วก็เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรค่ะก็
ครับ ครับการประกอบกิจการต่าง
การประกอบกิจการต่างๆนะคะดีขึ้นพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะก็สามารถทำเรือกสวนไร่นานะคะเอาผลผลิตออกมาค้าขายได้
ๆครับ ได้
ก็สร้างรายได้ดีขึ้นด้วยนะคะ
ครับ ครับซึ่งดีกว่ากว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ
กว่าเมื่อก่อน อ่าค่ะ
ครับ
ทางนี้นะคะก็ขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น พี่น้องทหารทหารนะคะแล้วก็
ครับ
ตำรวจที่คอยรักษาความปลอดภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่อสรักษาดินแดนด้วยนะคะ
ครับ ครับ สามฝ่ายเลยทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
ค่ะ
เรียกได้ว่า
ทุก ทุกทุกท่านเลย
อ่าบูรณาการกำลังกันเต็มที่แล้วก็ทุกพื้นที่ด้วยในการอ่าเขาเรียกการดูแลควบคุมพื้นที่ให้ให้เกิดความสงบเรียบร้อยแล้วก็เป็นการอ่ารักษาชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ ประชาชนค่ะ
นะครับ
ค่ะนั่นก็คือเรื่องราวดีๆนะคะที่จังหวัดปัตตานีนะคะมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ
ครับ
วันหยุดวันอาทิตย์หลายๆท่านนะคะบอกว่าเออน้องลูกหลานปิดเทอมบ้างแล้วล่ะเออแล้วก็บางท่านก็ยังอยู่ในช่วงสอบของเอ่อพี่น้องเอ่อน้องๆที่จะ
ครับ ครับก่อน จะปิดภาคเรียน
ปิดภาคเรียนแล้วก็เลื่อนลำดับชั้นขึ้นไปนะคะก็ให้กำลังใจทุกๆทุกๆท่านด้วยนะคะใครที่ท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดนะคะก็ท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เดินทางอย่างปลอดภัยและที่สำคัญนะคะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเดินทางอ่านะจะเป็นคนขับ
ครับ ครับ วางแผนให้ดีแหละ
วางแผนให้ดีในเรื่องราวของยวดยานพาหนะที่จะเดินทางแล้วก็คนที่จะขับรถแล้วก็คนที่เดินทางไปท่องเที่ยวด้วย
ครับ ครับ ขอขอบคุณในส่วนของท่าน
หัวหน้านิพัฒน์เพชรละมุนค่ะผอ.สวท.ปัตตานีค่ะ
ครับ ขอบคุณหัวหน้าวิชิตเพชรยอดครับ ประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานี และก็เครือข่าย ข่าวจากเครือข่ายประชาสัมพันธ์ต่างๆ
ประชาสัมพันธ์ ค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณฝ่ายเทคนิคขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอได้รับความขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ